ตำเห็ดนางฟ้าใส่กุ้งสดจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะมาอยู่กับอีหล่าหมอนกิ่วเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วกะสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูส้มตำคือเก่าล่ะจ้า พอดีได้เห็ดนางฟ้ามาดอกน้อยๆ จุ่มๆ งามๆ พี่น้อง ก็เลยบ่อยากแกง <laughs> แต่ว่าอยากตำแซ่บๆ สิพามาตำเห็ดนางฟ้าใส่กุ้งสดค่ะ เอาแบบใส่บักกอกแหล่ๆ พี่น้อง มาเบิ่งวิธีการนำอีหล่าหมอนกิ่วเด้อว่ามันสิแซ่บสิยั่วปานใดจ้ะ ไปเลยจ้า ลวกเห็ดอย่าปิดฝาหม้อนะคะ เดี๋ยวเห็ดเหี่ยวนะ ล้างน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ ล้างน้ำเปล่าให้เห็ดมันเย็นค่ะ เห็ดจั่งค่อยสิบ่เหี่ยว สวยสด โอ้ เป็นตาเผ็ดโพด เอาออกอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ กระเทียมสามกีบ ผงนัว ใส่นัวเยอะ ปลาแดกนัวๆ 2 ทัพพีไปเลย ใส่น้ำตาลเคี่ยวของอีหล่าหมอนกิ่วนำจ้ะ หมดขวดพอดี ลวกใส่กัน เอาสากออกก่อนค่ะ กุ้งค่ะ แช่โซดา พี่น้องบ่ต้องล้างโซดาออกเด้อ ถิ่มลงไปนำกันเลยค่ะ นี่ เอาออกจากน้ำโซดาช่องฟรีซออกมาใส่เลย ใส่แบบนี้เฮ็ดให้กุ้งบ่คาวนำค่ะ บัดนี้จั่งค่อยตามด้วยบักนาวเด้อค่ะ แบบนี้หอมขนาดเด้อพี่น้อง ไปเลย หน่วยแรกบีบ หน่วยที่สองบ่บีบ บีบค่ะ คนใส่กันบัดนี้ อยากจะบอก ซิมรสค่ะ ซิมรสค่ะพี่น้อง จั่งซี้เลยจ้ะ แซ่บมาก ต้นผักชีจ้ะ หั่นลงไปเลย ไปเลย ประมาณสี่ห้าใบจ้ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวหนึ่งฝัก หั่นลงไปจ้ะ จานพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ออก ปึ๊บ เห็ดไม่ได้ตำนะจ๊ะ วางรองไปก่อนเลยจ้ะ นี่ราดเลย เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ตำเห็ดนางฟ้าใส่กุ้งสดจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาอีหล่าหมอนกิ่วพามากิน <laughs> ตำแล้วว่าหั่น โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง เห็ดนางฟ้ากับกุ้ง โอ้ย เบิ่ง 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 อยากโชว์ ข้างล่างเป็นเห็ด ข้างเทิงเป็นกุ้ง ตาแซ่บ ตาแซ่บ เบิ่งเห็ดแบบว่าสดๆ เห็ดแบบว่า ลวกเห็ดจั่งใดบ่ให้มันเหี่ยวพี่น้อง มีวิธีการจ้ะ ซดน้ำ แซ่บสุดเท่านั้น กินเห็ดก่อนล่ะ ตำเห็ดต้องกินเห็ดก่อน กรอบพร้อมเห็ด กุ้ง ใสๆ เด้งๆ แซ่บ น้ำกินกับบีบมะนาวหัวจักหน่อย โอ้ย นี่ ใส่เห็ดกับกุ้ง เข้ากัน เข้ากัน ซดเห็ด มีข้าวเหนียวเส้นมาพร้อมพี่น้อง มันเป็นเข่ง เข่งบ่ใหญ่ดอก เข่งครึ่งโล เทียมดองก็มีเด้ กัดแฮงบ่ได้ แข้วบ่ดี อันนี้มันมีหนีบๆ ไว้ด้วย อุ๊ย <laughs> หล่น เห็ด กุ้ง แล้วก็กิน มีมะกอกด้วย อร่อย ลองพี่น้อง ลองเมนูนี่ เฮ็ดตามเลย แซ่บอีหลี เห็ดแซ่บอะ แซ่บแทนเส้นบักหุ่งได้เลย ใส่ถั่ว โอ้ย ลืมกินผัก ผักสลัดคอสก็มีได้จ้ะ เห็ดกับเห็ด สุดยอด ร้านค้าส้มตำอยากเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดขาย ลองเบิ่งนะจ๊ะ อาจจะเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับร้านไทยพี่น้องก็ได้ ห่อซะกัน โอ้ อุ๊ย เห็นยังบ่หันมันหลุด โอ้ย หลุดโบก อ่ะ จังซี่ก็ได้ สม อื้อหือ พักยกจักหน่อย โอ้ย หาดฮ้อนปาก แซ่บหลาย ซดเห็ดกับกุ้งใส่กัน ยามกินน่ะ เนี่ย แซ่บจ้ะ เนี่ย แบบเนี้ย โอ้ย ใส่บักถั่วนำเด้อ เตรียมกระเทียมดองไว้บัดนี้ กัดใส่พร้อมกัน เอาเลยเด้อ คำนี้แบบ โอ้ย บ่อยากจะบอก แซ่บพี่น้อง สุด สุดมาก แบบพอความหอมมันสิเบิดแน่ เฮาก็บีบบักนาวเติมอีก นี่ เคล็ดลับการกิน ต้องอย่ากินอย่างเดียว <laughs> ต้องมีกิจกรรมเฮ็ดพร้อม เช่นบีบบักนาวก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่ง แซ่บ พอเฮ็ดพอกิน <laughs> พอแซ่บ พอเฮ็ดเป็น พอกินเป็นไปพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งพร้อม กินให้เบิ่งพร้อมเด้นี่ พอหอมปากหอมคอ พอกินข้าวแซ่บ ยั่วพี่น้องส่ำนี้ล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าหมอนกิ่วกะสิขอไปแบบจ่อยๆ ซอยๆ แซ่บๆ ต่อก่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้อีหล่าหมอนกิ่วกะเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะจ้ะ เจอกันใหม่เมนูหน้าสิเป็นหยัง คอยติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ บ๊ายบายจ้า